ชาก็มีนะคะ
สวัสดีครับ
มี เป็นชุดนี้ได้
ผมน้านาย ชาแนลนะครับผมวันนี้ ที่วัดวังปราใน
เข้าคิวได้เลยค่ะ
ตำบลพญาวัง
อีกค่ะมาได้เรื่อยๆ
อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้มีศรัทธาเจ้าภาพจากกรุงเทพมหานครนะครับได้ เอา ท่านท้าวเวสสุวรรณ มาถวายที่วัดวังปาในนะครับ
นะครับ
และ
โฆษกหญิงของเราเนาะก็เพิ่งจะจัดใหม่เนาะเออ
วันนี้ก็มีพิธี บวงสรวงนะครับ
ก็
บวงสรวงท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรนะเดี๋ยวผมก็จะช่วยบ้างเล็กน้อยนะ
ขอเชิญญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้เรือนเคียงนะครับผม
อ่ามาเลยนะครับมาเลย มาเริ่มบูชานะครับบวงสรวงีก่อนได้เออบูชาก่อนได้เลยนะครับ
มาร่วมพิธ บวงสรวงท่านท้าวเวสสุวรรณ
ชุดละหนึ่งร้อยชุดละหนึ่งร้อยบาทนะ
ด้วยกัน นะครับผม นี่ครับ
นะครับท่านท้าวเวสสุวรรณของเราก็เริ่มศักดิ์สิทธิ์แล้วนะผมเดินไปตรงไหนก็รับแต่ตะตังเราเนี่ย
สวยงาม ตอนนี้ ตอนนี้ญาติโยมก็ได้ทยอยกันมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่
ญาติโยมได้เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ
เนี่ยผมเดินไปไหนก็รับแต่ตะตังเนาะเออเริ่มศักดิ์สิทธิ์นะเอาละตามนี้แหละเดี๋ยว
ยังทันอยู่นะครับผม จะเริ่มทำพิธีเก้าโมงเช้านะครับ
เสร็จจากงานนี้ ต้องรวยกันแน่ๆเนาะอ่ามนุษย์เรา
และหากท่านใด
ชอบความรวยนะ
ต้องการที่จะบูชาน้ำแดงนะครับ ก็มีนะครับผม
นะครับมา บูชาน้ำแดง ม
นี่ครับโรงีทานก็มีนะครับผมโรงทานก็มีเยอะ นะครับตอนนี้ญาติโยมได้ มาบูชากันเยอะแล้วนะครับรีบๆจับจองนะครับผม
บูชาหนึ่งร้อยบาทนะครับปัจจัยใส่ตู้นะปัจจัยใส่ตู้เออเอาไว้ข้างนอกบ้างเผื่อก็มีแบงค์พันก็จะได้แตก
เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับของดีมีน้อยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับศรัทธา
อ่า
มาจากกรุงเทพนะครับผม
ใครบูชาไปวันนี้นะครับไปวันนี้นะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวไปวันข้างหน้าก็ น่าจะมีโชคนะน่าจะมีโชคนะครับ
เละเนาะ
ผมจะบอกคร่าวๆหน่อยนะเก้าสี่เจ็ดนะ
เมื่อคืนเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเยอะนะครับ
เก้าสี่เจ็ด
แล้วก็ทำการแก้ไขแล้วด้วยการเอาหินทุบมาลง นะครับผม
เออ
แผนกเตรียมการก็
เอาไว้เออเอาแบงค์ร้อยไว้ถอนเขาบ้างเออนั่นแหละ
ขนเก้าอี้มานะครับ ญาติโยมมาเยอะอยู่นะครับผม
นะครับบูชาแล้วปัจจัยปัจจัยใส่ตู้เลยนะครับปัจจัยใส่ตู้เออ
วันนี้น้านายชาแนลก็ว่าจะไลฟ์สดเหมือนกันนะแต่ก็ไลฟ์ไม่ได้พอดีเน็ตมาไม่ถึงนะครับ
ครับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับเราก็เอาไว้
อ่าเนื่องจากว่า อยู่บนดอยเนาะ
ซ่อมสร้างนะครับ
สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีนะครับอยู่กับธรรมชาติครับผมอยู่กับธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับผม
สิ่งต่างๆในวัด
ธรรมชาติดีๆมากๆเดี๋ยวพาไปดูเครื่องบวงสรวงนะครับ
เพราะวัดของเราก็ได้ สร้างหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างเนาะ ก็ยังมีศาลาการประเรียนก็ยังมีวิหาร
เมื่อคืนนี้ก็มี ทีมงานของน้องๆนะครับน้องๆหลานๆนะครับมาทำ
ก็ยังมีหอระฆัง
บายสีเจ็ดชั้น
แล้วก็มีรั้ววัด มีรั้ววัด
ไม่ได้นอนกันเลยนะครับผมแต่ก็
ใช้ปัจจัยเยอะนะครับปัจจัยเยอะ
น้องๆหลานๆทุกท่านก็คงจะอิ่มบุญกันแล้วล่ะ
ก็อาศัยบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสายบุญนะครับ
เนาะ ที่ภูมิใจที่ได้ทำเช่นนี้นะครับผม
มาหลายๆที่นะมาหลายๆที่ ก็มาจากกรุงเทพทางต้าเหลียวป้าวังก็ได้มีจิตใจศรัทธานะครับชวนชักชวนกันมาเนาะ
อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวน้านายขอจบไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมจะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
ชักชวนกันมาเป็นเจ้าภาพ
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
คนละเล็กคนละน้อย คนโน้นชิ้นคนนี้ชิ้นนะ
น้านายชาแนลด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ชุดที่แล้วก็สร้าง